ใช้ความสร้างสรรค์เพื่อสรรสร้างสังคมที่ดี กับโครงการดีกันนะ โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เฮ้ย ไม่ทำความดีกันไหม
ความดีเหรอ
อืม
ทำอะไรอ่ะ
ความดีเหรออะไรก็ได้ความดีมันทำง่ายนิดเดียวเอง
ง่ายเหรอ
ง่าย
ความดีมันแบบมันต้องไปช่วยคนนู้นช่วยคนนี้แล้วแบบเราเรียนหนักอ่ะไม่ว่าง
ไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเราต้องแบบไม่จำเป็นต้องความดีอ่ะเป็นการต้องช่วยคนอื่นเสมอไป
หรอ
เออ
นี่เขามาจากหนังสือป่ะ
ไม่ใช่ ไม่เดี๋ยวไปทำเดี๋ยวไปโชว์ให้ดูเลย
ง่ายนะ
ง่ายสัญญา
โอเคไป
นี่ไงเริ่มแรกเลยเราก็แบบทำให้ห้องเรียนของเราแบบน่าอยู่สะอาดอะไรอย่างนี้ง่ายๆเออมา
เออก็ง่ายเนาะมาทำทำทำ
ทำอู้ จัดเก้าอี้เก็บ ขยะ
ทำไมมันรกอย่างนี้วะเนี่ย
อะไรอย่างนี้
เพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย
นั่นสิ
เดี๋ยวเราเนี่ยไปทำความดีก็ง่ายเนาะ
ใช่นิดเดียวเองเดี๋ยวห้องสะอาดเพื่อนก็ตั้งใจเรียน
พอเหอะ
อืมเดี๋ยวเราเอาไปทิ้งก่อนนะ
โอเค
Oh, I am starving.
เฮ้ยนี่ไงมากินขนมกันพีซี
Ah, thanks.
เอามานี่มีเลนะ ไม่อยากกินอย่างอื่นอีกป่ะมันเนี่ยมันนั่ง
Yay. Yeah.
อยากกินอย่างอื่นปะมีปาปริก้าเห็นปะมี พี่โชเออ เอาอะไรอีกป่ะ
Hmm. No, um, yeah, I like this.
อืม โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนกันมาเพื่อนกันเอาเวลาทะเลาะไปทำความดีกันดีกว่า เห็นด้วยปะ เฮ้ยจับมือกันจับมือกันจับมือกันเออ
โอเค
เฮ้ยหมุนมันอะไร
ปวดแขน
มาช่วยนวดไหม
อืมดี เออดีเออแรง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 
โอเค
เออนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออเออเออทำไม
ทุบเลยทุบเลย
โอ้ดีมากดีมาก เออ เฮ้ย
นวดนวดดีขึ้นป่ะ
เฮ้ยเราไปทำความดีมาจนปวดแขนไปหมดเลยอ่ะ
เออเห็นป่ะแต่ว่ามันง่ายใช่ป่ะ
เออมันง่ายมันง่าย
เออทำคนนี้ง่ายนิดเดียวเอง
เอ้ ย